พระเจ้าอวยพรครับทักทายมาจากที่เกาะแซนโทรินีนะครับในประเทศกรีซพระเจ้าแสนดีและพระเจ้าจะทำการยิ่งใหญ่กับชีวิตของพี่น้องเช่นกันนะครับเชิญฟังคำพยานนะครับ
Hi, my name is Mark.
สวัสดีครับผมชื่อมาร์คนะครับ
I would like to share a testimony that I recently experienced at Revival Night Service.
ข้าพเจ้าอยากที่จะเป็นพยานถึงประสบการณ์ที่ข้าพเจ้ามีในการประชุมฟื้นฟูที่คริสตจักร
Three months ago, I went to a friend's house where we played volleyball.
เมื่อสามเดือนที่แล้วข้าพเจ้าไปที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่งที่โบสถ์และที่บ้านนั้นเรามีการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลกัน
We're not professional volleyball players, so when the ball comes to our side of the net, someone needs to call out, mine.
เราไม่ใช่พวกเล่นวอลเลย์บอลเป็นอาชีพแต่ว่าในขณะที่เราเล่นกีฬานี้เมื่อลูกบอลมาถึงฝั่งเราจะมีคนคนหนึ่งร้องว่าลูกบอลนั้นเป็นของฉันคนนั้นเป็นคนกระโดดรับ
Unfortunately, me and another brother didn't get this, so we dove for the ball at the same time.
ปรากฏว่าเกิดความเข้าใจผิดข้าพเจ้ากับพี่น้องอีกคนหนึ่งในโบสถ์ซึ่งเป็นคนหนุ่มเหมือนกันนะครับไปขึ้นไปกระโดดจับลูกบอลพร้อมกันเพราะเราไม่เข้าใจกัน
What ended up happening was that my right shoulder hit this guy in his rib.
และหัวไหล่ของผมปีกที่หัวไหล่ของผมข้างขวานั้นไปชนกับซี่โครงของเพื่อนคนนั้นพี่น้องคนนั้นในโบสถ์
Ever since then, I didn't have much mobility in my right arm and shoulder. In fact, I could only move about this much.
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุวันนั้นข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะขยับแขนหรือหัวไหล่ได้มากขยับได้แค่องศาต่ำๆแค่นี้เอง
So this affected me in many ways, such as I couldn't really dress myself properly. I couldn't carry heavy objects with my right hand. I couldn't turn the steering wheel all the way to the right.
การบาดเจ็บครั้งนี้ทำให้ชีวิตของผมมีความจำกัดมากเช่นแต่งตัวก็ลำบากใส่เสื้อผ้าลำบากเพราะว่าไหล่เจ็บยกของหนักก็ไม่ได้ขับรถเวลาจับพวงมาลัยแล้วพยายามจะหมุนพวงมาลัยก็หมุนไม่ถนัดเพราะว่าหัวไหล่มันอักเสบและเจ็บ
The worst of all was I couldn't put on deodorant since I had to do this, and it was very difficult for me.
ผมใส่ไอ้ที่ลดกลิ่นตัวเป็นน้ำหอมข้างใต้รักแร้ด้านซ้ายมือก็ทำไม่ได้เพราะว่าไม่สามารถยื่นแขนไปทางซ้ายได้
So I attend several Bible studies, And I was receiving prayer at all of them, and I was also seeing a massage therapist and a physical therapist for this.
ผมก็พยายามจะแสวงหาทางให้มันหายให้ได้ให้หายเจ็บไหล่ก็คือไปศึกษาพระคัมภีร์กับพี่น้องให้พี่น้องคริสเตียนที่โบสถ์ช่วยกันอธิษฐานเผื่อผมผมไปหาหมอนวดที่นวดเพื่อปลดปล่อยกล้ามเนื้อแล้วก็ไปหาคนที่เขาช่วยผมในการ ปรับปรุงร่างกายที่เรียกว่าเป็น physical therapy
It improved little by little, but my mobility was still not at one hundred percent.
อาการมันดีขึ้นบ้างช้าๆแต่ว่าปัญหาคือการเคลื่อนไหวของหัวไหล่และแขนของผมนั้นมันยังมีความติดขัดไม่สามารถเคลื่อนได้เต็มที่เหมือนคนธรรมดา
We attended the Revival Night service.
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นผมกับพี่น้องหลายคนก็ไปร่วมงานประชุมที่คริสตจักร New Hope
If you've never attended a Revival Night service before, it can take a while for Pastor Lao to get through everyone laying on of hands.
พี่น้องบางคนอาจจะไม่เคยไปงานฟื้นฟูแต่ถ้าพี่น้องไปพี่น้องจะรู้ว่าอาจจะใช้เวลาหลายนาทีหลายเป็นหรือเป็นชั่วโมงกว่าที่อาจารย์หมอวรุณจะมาวางมือให้แก่ท่าน
So on that particular night, there were two rows of people standing up and three rows sitting down. I was on the second row sitting down.
คืนวันนั้นมีคนออกไปยืนข้างหน้าใกล้ที่เวทีสองกลุ่มด้วยกันหมายถึงสองแถวแล้วผมเนี่ยเป็นกลุ่มที่นั่งก็คืออยู่แถวที่สองกลุ่มที่นั่งก็คือพูดง่ายว่าเป็นกลุ่มที่สี่ที่คุณหมอจะเดินผ่านมา
I was estimating that it would take maybe half an hour for Pastor Lao to get to me.
กำลังคิดว่ามันคงใช้เวลามากกว่าครึ่งชั่วโมงหรือถึงชั่วโมงหนึ่งที่คุณหมอวรุณจะเดินมาถึงผม
And I was feeling hungry because there's usually food outside. <laughs>
แล้วผมเองก็หิวอยากจะออกไปทานอาหารเย็นเพราะว่าดึกแล้วไม่ได้ทานอาหารเย็นมา
I started using my spiritual straw to drink in the anointing.
แล้ววันนั้นก็ตัดสินใจว่าขอดึงที่ดูดน้ำฝ่ายวิญญาณออกมาแล้วขอดูดการเจิมออกมาจากอาจารย์หมอ
And all of a sudden, I felt a pop in my right shoulder.
และทันใดนั้นเองก็เกิดการรู้สึกว่ามีอะไรมันขยับในหัวไหล่ข้างขวาของข้าพเจ้า
I've been a Christian for over twenty years, and this has never happened to me before. But I knew what, what happened as soon as it popped. <laughs>
สิ่งนี้ไม่เคยเกิดกับผมมา ยี่สิบ ปี เป็นคริสเตียนมา ยี่สิบ ปีแล้วไม่เคยเกิดการอัศจรรย์แบบนี้วันนั้นรู้เลยว่าพระเจ้ามาแตะเพราะรู้สึกว่าหัวไหล่มันมีการเขยื้อนขยับด้วยพระหัตถ์ของพระเจ้า
I started moving my arm, and I think I was bothering the people around me because I kept <laughs> moving it.
และผมก็เริ่มขยับแขนขยับหัวไหล่ดูว่าเอออาการมันเป็นยังไงบ้างขยับได้ปกติไหม
Keep in mind, at this point, Pastor Lao was pretty much still at the very front of the line. He probably, another thirty minutes would have passed and he still wouldn't have gotten to me.
และตอนนั้นอาจารย์หมอยังอยู่แถวข้างหน้าข้างหน้าอีกนานก็จะมาถึงผมที่จะมาวางมือให้ผม
So at the time of this recording, Revival Night service happened about three days ago.
การประชุมฟื้นฟูนั้นเกิดขึ้นในคริสตจักร New Hope เมื่อสามวันที่แล้วเมื่อเทียบกับวันนี้ที่กำลังมีการเป็นพยานและเล่าให้พี่น้องฟังนี้
And as you can see, I have full mobility again.
และพี่น้องก็เห็นแล้วนะครับว่าผมนั้นสามารถขยับแขนขยับไหล่ได้เป็นปกติเลยได้ทุกด้านเลยพระเจ้ารักษาอย่างปลิดทิ้งเลย
I haven't been able to do this for three <laughs> months.
ผมเองไม่สามารถขยับหัวไหล่กับแขนได้อย่างแบบที่ทำให้ดูเมื่อกี้เป็นเวลาสามเดือนเต็มๆ
So I just want to encourage all of you two things.
อยากจะหนุนใจพี่น้องสองประการ
Number one, healing still happens today.
ประการที่หนึ่งคือการเยียวยารักษาจากพระเจ้ายังเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ในศตวรรษนี้
It's not something we just read about in Acts of the Apostles or something happening in a far-off church.
และการรักษาโรคของพระเจ้าอย่างอัศจรรย์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในพระคัมภีร์ที่บันทึกไว้หรือว่าจะเกิดขึ้นในคริสตจักรบางแห่งที่ห่างไกลจากชีวิตของเราบางที่ที่เราไปไม่ถึง
It happens today. It happened in my church here in Bellevue, <laughs> Washington.
แล้วมันก็เกิดขึ้นปัจจุบันนี้เกิดขึ้นกับผมเองในคริสตจักร New Hope ที่เบลวิลล์วอชิงตันสหรัฐอเมริกา
And number two, if you're ever at a revival service, don't be passive, don't be complacent.
ประการที่สองคือถ้าท่านมีโอกาสไปร่วมประชุมฟื้นฟูที่มีพระวิญญาณหรือไฟของพระเจ้าเคลื่อนไหวอย่ามีหัวใจเป็นแบบเอออุ่นๆไปเรื่อยๆขอทีไปทีไม่สนใจไม่หิวกระหาย
Press in, don't give up. Press in like the woman with the issue of blood.
เข้าไปหาพระเจ้าแสวงหาแล้วก็ขอพระเจ้าเหมือนกับผู้หญิงที่ตกเลือดที่เข้าไปหาพระเยซูด้วยใจกระหายหิวและฝ่าฝูงชนเข้าไปหาองค์พระเยซูคริสต์
Sometimes it can take seconds, like in my situation. Sometimes it can even take an hour, but don't give up.
พระเจ้าจะมาแตะอาจจะเกิดขึ้นภายในไม่กี่วินาทีอย่างที่เกิดขึ้นกับผมหรือว่าอาจจะใช้เวลาเป็นหลายนาทีหลายชั่วโมงแต่ว่าอย่ายอมแพ้อย่ายกธงขาวอย่ายกเลิก
I would just encourage all of you that if you ever hear of a revival service coming to an area near you, definitely go to it and check it out.
อยากหนุนใจพี่น้องถ้ามีการงานฟื้นฟูที่อาจารย์หมอจัดนั้นอยากหนุนใจให้พี่น้องไปที่ประชุมการฟื้นฟูที่นั่น
Be desperate, seek God, press in, and you will definitely receive the Holy Spirit.
ไปหาพระเจ้าด้วยใจหิวกระหายอยากได้มากๆไม่ได้ไม่ยอมเลิก ยอมพระเจ้าวิ่งเข้าไปหาพระเจ้าและ ทอมใจรับจากพระเจ้าและจะเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้น
Thank you everyone for watching. God bless.
ขอบคุณมากที่มาฟังคำพยานนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ พระคัมภีร์พูดในหนังสือยอห์นบทที่สิบข้อสิบบอกว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสียเราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ผมอยากจะชวนพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าถ้าพี่น้องยังไม่รู้จักพระเจ้ารู้ว่าพี่น้องถูกสร้างโดยพระเจ้าเราทั้งหลายไม่ได้มาจากลิงเมื่อเราดูความสวยงามในโลกนี้ดูความละเอียดอ่อนของร่างกายเราก็รู้ว่าร่างกายเราถูกออกแบบถูกสร้างขึ้นมาโดยผู้ยิ่งใหญ่คือพระเจ้าและพระเจ้าทรงพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วเพื่อเราทั้งหลายจะได้มีชีวิต ได้ไปสวรรค์ได้รับการยกโทษบาปและได้รับการเยียวยารักษาได้รับชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์อยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าอธิษฐานว่าตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์รักลูกมาก พระองค์ทรงพระบุตรของพระองค์ พระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นจอมเจ้านาย เป็นพระผู้ช่วยให้รอด มารับความบาปของลูก และประทานชีวิตใหม่ให้แก่ลูก ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ ลูกจะติดตามพระองค์เป็นสาวกของพระองค์ ไปตลอดวันเวลาในชีวิตนี้ ขอบคุณพระองค์ พระองค์จะดูแลลูกอวยพร นำทาง จัดสรรหา ให้ลูก ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับพี่น้องหวังว่าจะได้พบกันในงานประชุมฟื้นฟู ผมอธิษฐานขอให้พี่น้องได้ไปไปคริสตจักรที่ดีๆมีผู้เลี้ยงที่ดีเติบโตในทางของพระเจ้าได้รับพระพรอันยิ่งใหญ่จากพระเจ้ารับใช้พระเจ้านะครับขอบคุณครับพบกันในคำสอนอื่นๆใน YouTube Channel ของเราและอย่าลืมไปโบสถ์อ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานเป็นประจำนะครับรับใช้พระเจ้าด้วยนะครับขอบคุณครับ